สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของ ปกฉลากนะครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 มาฝากทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับเศรษฐีใหม่นะฮะ ที่ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2565 นะฮะ ก่อนจะไปนะครับรับชมคลิปนะครับก็สนับสนุนช่องนะครับเล็กๆช่องนี้โดยการกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับกดแชร์ แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชม ก็นะฮะ กด รูปกระดิ่งนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ เวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะครับคลิปวิดีโอก็จะไป แจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมนะครับจะนะครับพาไปนะครับ ดูผลฉลากนะครับในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะฮะโดยการเขียนลงกระดาษนะครับต้องขออนุญาตนะฮะ เขียนลงกระดาษนะครับเพื่อให้ดูความชัดเจนนะครับยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับผลฉลากในงวดวันที่ 1 นะฮะคุณผู้ชม เดือนกรกฎานะฮะ65รางวัลที่ 1 นะฮะรางวัลละ6ล้านบาท รางวัลละ6ล้านบาทนะฮะได้แก่หมายเลข 9 8 1 4 1 7 นะฮะคุณผู้ชม เอาละครับมาดูในส่วนของนะฮะรางวัลเลขท้าย2ตัวกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ รางวัลนะครับละ 2,000 บาทนะครับ ได้แก่หมายเลข 61 ต่อมานะฮะมาดูในส่วนของ รางวัลเลขหน้า3ตัวกันบ้างนะครับก็มีอยู่2รางวัลนะฮะ รางวัลละ 4,000 บาทนะฮะ ครั้งที่1นะครับได้แก่หมายเลข287ครั้งที่2ได้แก่หมายเลข242แล้วก็จะมีในส่วนของรางวัลนะครับเป็นเลขท้าย3ตัวนะฮะ รางวัลละ 4,000 บาทเหมือนกันนะครับ ได้แก่หมายเลข002ครั้งที่2หมายเลข542นี่ก็เป็นนะครับผลฉลากในงวดวันที่1เดือน7 65นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ออกตามนี้เลยนะฮะ เอาละฮะมาดูนะครับไฮไลท์ที่เป็นพระเอกสำคัญ ของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับก็คือการ แปลหน้าปกฉลากนะฮะคุณผู้ชมครับ สำหรับการแปลหน้าปกฉลากนะฮะก็จะ แปลในส่วนนี้นะฮะที่ผมจะแปลนะครับให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่ก็การเป็นการแปลของผมเองนะฮะท่านผู้ชม ในส่วนของนะฮะปกฉลาก ก็จะไปเกี่ยวข้องในส่วนของนะฮะ นามประธานนะฮะพันธุ์พืชและสัตว์นะฮะ ผมสังเกตดูนะครับ เหมือนเป็นยอยักษ์นะฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่ผอพึ่งนะครับก็เลยอ่านเป็น หยีเสื้อกลาง คืนนะครับ สิรินธรนะฮะ ผมสังเกตแล้วนะครับสังเกตหลายรอบมากๆนะฮะ ก็ได้ออกมาเป็นคำนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาแปลนะครับเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนนี้ แล้วก็มีส่วนหลังนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปแปลลงกระดาษกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับแล้วก็ข้อมูลคร่าวๆนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของนะฮะหน้าปกฉลากนะครับ หน้าปกฉลากนะครับก็มีองค์ประกอบด้วยกันนะฮะก็มี ผีเสื้อนะครับแล้วก็มีกิ่งนะฮะผมดูเหมือนเป็นกิ่งใบโพธิ์นะครับหรือ อีกในหนึ่งนะครับก็เหมือนเป็นกับกิ่งข่อยนะฮะ ผมจะแยกองค์ประกอบนะครับก็คือผีเสื้อนะฮะ ขออ่านตามหน้าปกฉลากนะครับเหมือน ผมสังเกตดูนะครับเหมือนกับยอยักษ์นะครับหยี เสื้อนะฮะ หยีเสื้อกลางคืนนะครับผีเสื้อ หยีเสื้อก็คือ5นะฮะท่านผู้ชมถ้าแปลนะฮะ แล้วจะสังเกตจากรูปภาพนะครับก็จะมี แล้วก็จะมีผีเสื้อออกมาอีกนะครับเป็น1นะครับ สังเกตปีกด้านข้างนะครับปีกด้านข้างก็จะมี4นะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ จุดเด่นนะครับจุดเด่นของภาพนะครับที่ผมมองเห็นเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีในส่วนของปีกนะครับแล้วก็ลำตัวแล้วก็มีหนวดนะฮะ นี่นะครับหนวดก็มีอีก2นะฮะ ก็จะจับคู่นะครับคร่าวๆนะฮะให้ได้รับชมนะครับ ก็มีในส่วนของนะครับผมจะเป็น เอาแนวนอนนะฮะก็อาจจะเป็น5นะครับแล้วหยิบ0มาใส่นะครับ ก็จับสลับเป็น50ในส่วนของนะครับตรงกลางก็อาจจะเป็น24แล้วก็จับ42สุดท้ายนะครับก็มี1นะครับโดดๆเลยนะครับก็จับสลับเหมือนเดิม นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ10 นิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ